Yo, wanna do lunch?
Wanna do lunch? อย่าคิดว่าอยากทำ lunch นะคะ ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> แบบไปทำกับข้าวกัน
So I'm here today with
<laughs> Goats
โบทไปอยู่อเมริกามา
สามปีครับ
วันนี้จะให้โบทมาบอก สิบ ประโยคที่ใช้บ่อย แล้วมันจะไม่เหมือนประโยคปกติทั่วไปเพราะอะไร
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่วัยรุ่นที่อเมริกาเขาใช้กันสมัยผมเรียนอยู่ที่นู่นนะ
So are you ready?
Yes, I am.
Let's do it. The first one, what is it?
From what I've heard, like what's up? A lot of Thai people would think that what's up it's like a word to say hi, like, but it's actually like, hey, what are you up to?
อ่ะ อ่า
ก็คือคำว่า what's up อะครับ เวลาคนไทยคิดอะก็จะคือแบบเหมือนเอ้ย what's up what's up อย่างเงี้ยเหมือน
เหมือนถาม what's up ตอบ what's up
เออเหมือนเวลาเราดูดาจิมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนเนาะเอ้ย
ความจริง yeah
yo what's up what's up อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเหมือนมีคนมาถามเราว่าเอ้ยทำอะไรอยู่แล้วเราไม่ตอบเขาอะแล้วเราก็หันถามว่าเอ้ยทำอะไรอยู่อะมันไม่
อ่า อ่า
make sense
แล้วถ้าเกิดเราถาม hey about what's up
ก็ตอบไปว่าตอนนั้นทำอะไรอยู่แต่ถ้าไม่ได้ทำอะไรอยู่เราก็จะตอบว่าแบบ
อืม
nothing much, what are you up to?
อืม ก็ต้องมีถามต่อ อ่ะ ขึ้นประโยคที่สองไปเลย เมื่อกี้โบทพูด nothing much แปลว่าอ๋อก็ไม่ได้มีอะไรมาก แล้วโบทก็ตอบสวยๆว่า
What are you up to?
แปลว่าอะไรคะ
แล้วคุณล่ะทำอะไรอยู่
อืม What are you up to? ก็เหมือน what are you doing, right?
อืม ใช่ครับ
อืม คือฝ่อมากนะคะ อ่ะ ต่อไปเราถ้ารู้สึกหิวหิวล่ะ เราจะชวนเพื่อนไปกินยังไง
ก็ถ้าไปกินข้าวอย่างนี้ใช่ไหมสมมติกินข้าวเที่ยงแล้วกัน
ค่ะ
เหมือนก็ text ไปหาเพื่อนแบบ yo wanna do lunch?
Wanna do lunch? อย่าคิดว่าอยากทำ lunch นะคะ ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> แบบไปทำกับข้าวกัน
อย่าเข้าใจผิด Wanna do lunch? Wanna do dinner? Do ที่แปลว่าทำเนี่ย ถ้ามาวางไว้ข้างหน้า lunch มาวางไว้ข้างหน้า dinner เนี่ย มันจะกลายเป็นแบบ เฮ้ย กิน lunch กันไหม ไปกิน
ใช
dinner กันใช่ไหม
่หรือแบบอันเนี้ยมีประโยชน์นะครับ เพราะว่าเวลาจีบสาวที่ต่างประเทศเนี่ย เราส่วนใหญ่เราต้องถามว่าเฮ้ยไปกินข้าวกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบ you wanna grab a bite? You wanna grab dinner?
อันนี้ก็ดี โอ้ wanna grab a bite ต่อมากแบบเอ้ยไปหาอะไรกินกันไหม
ใช
โอ่้ยแซ่บแล้วถ้าแบบกินกินอยู่แล้วอาหารมันแบบไม่โอเคอ่ะโบทจะพูดอะไร
คนปกติก็แบบอ่า yuck แต่ว่าถ้าแบบ over exaggerate นิดนึงก็จะแบบ yeah, this shit is nasty man, nasty.
<gasps> Oh my god, this shit shit อย่างนี้แปลว่าอะไรหรอ
คือ shit เนี่ยมันเป็นคำศัพท์ที่ใช้ได้กับหลาย ๆ อย่าง เหมือน can you grab me that shit หรืออะไรอย่างเงี้ยมัน
อืมมาจาก that thing แบบสิ่งนั้นมันแทนคำว่าสิ่งได้
ใช่
this thing, this shit
ถ้ายังไม่สนิทกันหรือว่าเขาเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยก็อย่าเพิ่งไปใช้กับเขาดีกว่า
อ่าก็ไม่ ไม่อย่าเพิ่งใช้ถูก แล้ว nasty ล่ะ แปลว่าอะไรคะ
nasty แบบ
มันแย่
อืม อืมมัน
มันอารมณ์ว่าในแง่ลบอะแต่นักเรียนหาพวกนี้มันค่อนข้างแบบเด็กวัยรุ่นนิดนึงเนาะ
อ่าฮะ ใช
มั่นแบบคนปกติก็ไม่ขนาดนั้นกันดีอะ
ถ้าไปกินข้าวก็ I don't think the food is so great here.
Yeah, I don't like it.
อ่าฮะ
Yeah, I don't like the food. แต่ถ้าจะลองใช้แบบโอ้ยวัยรุ่นฝอๆก็ลอง This shit is nasty.
ใช่ ใช่
อันถัดไปอู้ แล้วถ้าโบ๊ทจะต้องขอบคุณคนล่ะ thank you พอไหม
Thank you ก็คือจริงๆแล้วอ่ะฝรั่งแค่เปิดประตูให้ก็ thank you หรือแบบยื่นของให้กันก็ thank you กันอยู่แล้ว แต่ว่าสำหรับเราเวลาเราใช้อ่ะรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากขอบคุณเขาจริงๆเนี้ยเราจะบอกว่าเฮ้ย thank you I really appreciate it
มันแบบมันซาบซึ้งมากแต่มันก็ไม่เชิงแบบฉันซาบซึ้งในสิ่งที่เธอทำ
อ่าแบบเอ้ยขอบคุณนะอะไรอย่างเงี้ย
เออแบบเอ้ยฉันขอบคุณจริงๆนะไม่ใช่แบบฉันซาบซึ้งเหลือเกินไม่ขนาดนั้นแต่คือ
อ่า เพราะว่าแบบเปิดประตูให้อย่างเงี้ยก็ thanks
เออใช่ thanks I appreciate it จะเสริมขึ้นไปก็ได้แบบขอบคุณจริงจังปังโตอืมอ่ะอันถัดไปบ้างเจอผู้หญิงสวยๆบ้างค่ะคุณโบ๊ทพูดว่าอะไรคะ
ใช่ ถ้าอยู่กับเพื่อนใช่ไหมสมมติไปผับ
เออ
แล้วเจอผู้หญิงก็แบบ damn boy I think we should hit that เหมือนแบบเอ้ยต้องไปคุยกับเขาแล้วแหละ
โอ้ <laughs>
อย่างเงี้ยอ่า
we should hit that โอ้โห damn boy คือแบบเฮ้ยโอ้เธอแบบ
ถ้าเป็นภาษาบ้านๆก็เอ้ยอย่างเงี้ยเออ
เฮ้ยใช่ใช่ใช่
สะกิดเพื่อนนิดนึง
<laughs> อันถัดไปอันรถติดบ้างล่ะโบ๊ทจะบ่นว่ายังไงคะ
เวลารถติดใช่ไหมแบบขับรถอยู่อย่างเงี้ยถ้าอยู่แบบเมืองที่ไม่มี subway อยู่แบบ แอล เอ อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ
อืม
oh man traffic is killing me
คิวไม่ได้แปลว่าฆ่าเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ killing me เนี่ยถ้าใช้ในประโยคประมาณเนี้ยมันต้องอยู่กับว่าเราใช้กับอะไร
ใช่
ถ้า killing me ก็คือเหมือนแบบโอ้ยมันน่าเบื่อมากจะตายแล้วอะไรเงี้ย
ทำให้ฉันแบบเบื่อมากๆ
อ่า
อย่างนี้มันเอาไปขยาย the traffic ก็คือการจราจร is killing me ไม่ใช่แปลว่า traffic กำลังจะฆ่าฉันนะ <laughs> แต่มันแปลว่า traffic อ่ะมันกำลังทำให้ฉันแบบหุยเซ็งทำให้ฉันเบื่อมากเลยอันสุดท้ายรถข้างหน้ามันไม่ไปสักทีคุณโบ๊ทจะบ่นว่าอะไรคะ
ส่วนตัวเนี่ยเวลาแบบบ่นในรถอย่างเงี้ยก็จะถามว่าแบบเฮ้ยทำไมไม่ไปสักทีรอคนเขียนบัตรเชิญหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ่ะพูดว่าอะไรคะคุณโบ๊ท
Yo move are you waiting for a written invitation
โอ้ยนัก <laughs> แรงเอาอัน
อะไรประมาณเนี้ย
yo move ไปค่ะนักเรียนคือขับอยู่ yo move
อะไรอย่างเงี้ยมันใช้อยู่ในทุกวันนะครับเวลาเราเจอเราก็แบบเบื่อเราก็เออเมื่อไหร่จะไปสักทีวะ
ใช่ อ่า ใช่คนหลายๆคนอาจจะเรียนมาในหนังสืออาจจะไม่ได้เจอสิ่งพวกนี้ใช่ไหมแต่สิ่งแบบนี้โบ๊ท
ใช่
confirm ว่าใช้บ่อยจริงๆในอเมริกาใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ว่าอันนี้คือแบบใช้ตอนเป็น high school นะครับมันก็เด็กๆบางอันมันก็ไม่ควรเอาไปใช้ในชีวิตปกติ
อืม วันนี้ครูอยากถามว่าได้ประโยคไหนจากคุณโบ๊ทบ้าง
เม้นบอกผมด้วยนะครับว่าชอบประโยคไหนที่สุดแล้วก็คิดว่าน่าจะได้ใช้เยอะที่สุดครับ
ขอบคุณคุณโบ๊ทมากนะคะ
ครับ
แล้วถ้านักเรียนอยากเก่งภาษาอังกฤษได้ด้วยตนเองอยากพูดจาสร้างประโยคได้แบบ advanced มากยิ่งขึ้นคอร์สปูพื้นฐานของครูช่วยได้นี่ level ทู มันใช้คำศัพท์ที่แบบซับมากยิ่งขึ้นและ advanced มากยิ่งขึ้นอยากเก่ง you have to start today right
Yes.
อืมสนใจ แอดไลน์ English R Us ได้เลยค่ะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเรานะคะ
Yes. Thank you.
<laughs>